สวัสดีครับ วันนี้ M-Shop จะมาสร้างความสนุกให้กับการทำอาหารของคุณ ด้วยกระทะ M-Shop เอนกประสงค์กันครับ เรามาเริ่มกันที่ไข่ดาวเมนูยอดฮิตกันครับ คุณคิดว่าการทอดไข่ดาวง่ายใช่ไหมครับ แต่ด้วยกระทะ M-Shop ของเราจะทำให้มันง่ายและสนุกขึ้นไปอีก คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเลย เรามาสนุกกับไข่ดาวกันต่อดีกว่าครับ ใส่ผักลงไปนิดหน่อยให้ทั่ว แล้วพับไข่ง่ายๆด้วยตะเกียบ โอ้โห ไม่ติดกระทะเลยแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันลงไปให้อีกนิดหน่อยนะครับ ใช้แค่นิดเดียวนะครับ แล้วใช้ตะเกียบหมุนไข่ดาวง่ายๆ นี่ถ้าไม่ใช่กระทะ M-Shop ของเรา ผมว่าไม่น่าจะหมุนได้ง่ายดายขนาดนี้ และด้วยผิวเคลือบที่มีคุณภาพสูง จึงทำให้การกระจายความร้อนเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้คุณได้ไข่แดงที่คุณต้องการได้ง่ายดายขนาดนี้ และด้วยระดับความร้อนที่มีการควบคุมได้ถึง ห้า ระดับ จึงทำให้คุณสร้างสรรค์เมนูโปรดให้กับคนที่คุณรักได้ดังใจต้องการเลยทีเดียว มาดูหมูกระทะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูมหานิยมของบ้านเราดีกว่าครับ สังเกตไหมครับว่าผมทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องเตรียมเตาหมูกระทะ มันหมูก้อน และถ่าน ให้เสียเวลา หรือจะเป็นกุ้งกระทะก็ง่าย หรือจะเป็นขนมสำหรับทานเล่นก็ง่าย ว้าว น่าทานไหมล่ะครับ และถ้าวันนี้คุณอยากทานป๊อปคอร์นและดูหนังอยู่บ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์ กับครอบครัวของคุณก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ ใส่น้ำมันหรือเนยลงไปนิดหน่อย แล้วก็ปิดฝา จากนั้นรอเวลาประมาณ สาม นาที คุณก็จะได้ป๊อปคอร์นแสนอร่อยกับครอบครัวของคุณแล้วล่ะครับ คุณคิดว่ากระทะ M-Shop เอนกประสงค์จะราคาเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราไม่ขาย พิเศษกับ M-Shop หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สอง ด่วนนะครับ ของมีจำนวนจำกัด